มากันที่ทางด้านของสสพรรคก้าวไกลกันบ้างค่ะเขาออกมาเรียกร้องรัฐบาลนะคะจัดสรรงบประมาณเพื่อซื้อวัคซีนโควิดให้หลากหลายและมีประสิทธิภาพฉีดให้ประชาชนโดยเร็วค่ะ เรื่องนี้นายธีรัชชัยพันธุมาศสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเรียกร้องไปยังรัฐบาลต่อการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินเพื่อดำเนินการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ยี่ห้อต่างๆที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพเพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ประชาชนและขอให้เร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงเพื่อแก้ปัญหาโควิดที่กระทบต่อการดำเนินการทุกภาคส่วน ทั้งนี้ยังบอกว่าต้องยอมรับว่าคนกลัวโควิดค่ะเพราะว่าเชื้อนั้นแพร่กระจายไปทุกที่ตามที่ตนเองนั้นตั้งข้อสันนิษฐานไว้เพราะปัจจุบันเนี่ยการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดคือผู้ที่ไปตรวจนะคะแต่ขณะนี้ก็ยังมีคนที่ไม่ได้ไปตรวจอีกดังนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยเชื่อว่าจะช่วยได้ดังนั้นก็เลยอยากจะฝากไปยังรัฐบาลค่ะให้เปิดกว้างกับการซื้อวัคซีนและเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้การกระจายฉีดวัคซีนทำได้เต็มที่อย่างน้อย 70% ของประเทศโดยเร็ว และก็ยังบอกว่าตนเองเนี่ยในฐานะฝ่ายค้านก็พร้อมและยินดีร่วมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนต่อการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดส่วนตัวนั้นรับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะปลอดภัยดีแม้ยี่ห้อที่ฉีดนั้นตนเองมองว่าประสิทธิภาพ มีไม่มากพอเท่าที่ควรก็ตาม